ตึงฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มไก่กันนะครับโอเค อันนี้ก็คือโครงร่างโครงการ โครงสร้าง นะครับ ก็ไม่ได้หาวัตถุดิบอะไรมาเท่านั้นหรอกนะครับก็คิดสดนะครับไม่รู้จะทำยังไงด้วย นะครับ อยู่อยู่ดีๆก็คิดว่าอยากทำฟาร์มไก่นะครับก็เลย เปิดคลิปนะครับที่รู้นะผมต้องใช้ลาวานะแต่ไม่มีลาวาจะทำยังไงเหรอก็เอาคลิปหน้าแล้วกันนะโอ้โห เอาจริงดิ อืม โอ้ชิต โอเคนะครับขอขออนุญาตปิด monster นะครับ โอเค เราทำมันต่อเลยนะครับ ก็นะครับก็ ก็หลายที ก็ดี โอเคนะที่รู้ต้องใช้ลาวานะครับเพื่อทำให้มันไก่เป็นไก่ไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรนะไก่สุกอ่ะเออ นะครับ ไม่รู้นะว่าจะ work ก็เปล่าลองวางไว้วงกลมดูนะครับ คืออันนี้คิดสดเลยนะไม่ได้คิดมาก่อนนะครับ
พี่ตังคะเมื่อกี้หมาออกข้างนอก
บีพี่ต้องถ่ายคลิปอยู่ออกไปข้างนอก ปิดประตู นะครับ โอเค เอาล่ะนะครับ ก็นะครับตอนนี้วัตถุดิบยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าหาได้ก็ สร้างเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะวางเป็นประตู ไก่มันเล็กกี่บล็อกนะ เดี๋ยวขอคิดก่อน บล็อกเดียวมัน ข้ามมาโดดมาได้ โอเคนะครับก็แบบนี้ นะครับ น่าจะได้นะ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางนะครับเดี๋ยวต้องล่อไก่มาใส่ เดี๋ยวถ้าผมถ่ายคลิปนี้เสร็จผมต้องไปดูจูดี้แล้วนะครับ เห็นได้ข่าวว่ามันออกไปนอกบ้าน โอเค ฮึบชึบ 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 ตรงนี้เว้นไว้ให้ไก่เข้าเลย นะครับ โอเค วัตถุดิบจะวัตถุดิบเอ้ยวัสดุ เออ หมดแล้วนะครับก็ต่อกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ บาย